ศักดิ์สิทธิ์ลูกพ่อหลวงไทยกษัตริย์ไทยจอมแก้วแกนจักรีวงศ์องค์นี้แม่นด้วยรักน้อง
ตามพรเมืองของผู้มิน
มาแล้วนะครับ
เป็นปักเมืองดอกผู้ไทยใส่
ขบวนที่
ศาสนา
ผู้คนตั้งตารอคอยนะครับผมนะคือ เบญจมะนะครับผมนะมหาราชนะครับ
โอ้ยนี่แล้วลาสดรได้เพิงบุญได้นำคำทุกคำทินดุจจังฝนฉลมดินทั่วธานินสยามไทยในห่มเย็นก็ทั้งมาพลาใหญ่ของไทย โอ้ยละนอ
คนเยอะมากทุกคน เข้าไปไม่ได้เลยทุกคน
องค์สนองประจันนสา องค์จอม ละอ่อนด้วยสมพรพระผู้ว่าในราชันดวงไทยให้ยืนโยมันแก่เจ้าขีดแวนถวยยอมสาธุการทรงสง่าบ่มีโพยภัยบารมีทรงเจ้าขอไทยเฮาเอ่ยบุญโปกคุ้มปงไทยของเราสาธุนี้องค์เจ้าให้บุญมัน เมืองวัดสา พระสาธุนีนอก ประนมกรถวยพรพองพังมาลาตกตั้งแต่โยมา เถิดไทยองค์ขัตติยราชา สง่างามยกพระนามของเจ้าฟ้ามหาราชาราชวงศ์จักรี สังเกียรติปูพอหลวงไทยกษัตริย์ไทยจอมแก้วแกนจักรีวงศ์องค์ยิ่งแม่นด้วยราชน้อมสาธุการสุขสลานทุกวันบานสยามไทยได้สนเพิงอุบลเฮาหุงเจริญลำก้าวหน้าสู่สากลสั้นแล้ว แสงที่สี่คือแสงคือแสงโซลาเซล แสงที่สามคือแสงแห่งประกายสังประเพณีพี่น้องได้สืบสานวัดเขาหันษาอุบลเฮา แสงที่สามคือแสงทองทางสวรรค์สาวอุบลห่างไกลตามห้อยพระศาสนาวัดท่าดอนทองพระลองศิลธรรม แสงที่สี่คือแสงโซลาเซลล์แสงเซลล์ลอยล่างอยู่ที่เมืองสิรินธรแรกๆในสยามก็นำเทคโนโลยี ขอเชิญมาเที่ยวเมืองอุบลแห่งอันยิ่งยงชื่นชมสุขี สีแสงแห่งราชธานี ตอนรับกันด้วยไมตรีผู้เอื้ออารีเกื้อกูลน้ำใจ เออเออ อ่อนสอนของวัฒนธรรม มรดกทาง คู่บ้านคู่เมือง ชาวอุบลร่วมใจวัฒนธรรม รู้ธรรม ประเพณีดีงามเหลืองอารามพุทธสยามไทย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะครับ
โอ้ยคนเยอะมากครับผมคนเยอะมากครับผม
คณะทำงานนะครับหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ การแสดงจากโรงเรียนเบญจมมหาราชนะ
เบญจมหาราชทุกคนคนเยอะมากเพราะว่า
นำโดยท่านผู้อำนวยการ
ขบวนนี้เป็นขบวนที่
ก็ท่านรองผู้การ
ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับหรือว่าเป็นขบวนที่แบบ
ว่า
The best ก็ว่าได้นะครับผมนะดูจาก
พระราชทาน
ตากล้องนะ
สีแสงครับ
หรือผู้คนที่มาชมนะครับผมนะ ครับผม พี่น้อง นะครับเบิ่งเอาพี่น้องคนมา
ครับผมโอเคครับ
ถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปกันเยอะจริงๆนะครับ
ทุกท่านนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการนะครับท่านรองผู้การแล้วก็คณะครูบุคลากรทุกท่านนะครับรวมถึงผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆคนนะครับ
ครับผม สุดยอดครับ
คือท่านผู้ปกครองนะครับที่ให้การ
กว่าจะได้คลิปครับ ขบวนนะครับขบวนนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมนะปวดแขนแล้วทุกคนเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปยังแบบหน้าขบวนได้แบบเต็มที่นะเพราะว่าจะมีผู้คนมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกัน เยอะนะครับ